สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็มีลูกศิษย์ถามผมมาตรงๆนะว่าตอนไปคุมบริษัทพวก global หรือว่าบริษัทมหาชนเนี่ย มันต่างกับการคุมทีมแบบ เอส เอ็ม อี หรือเพิ่งเปิดบริษัทมายังไงโดยเฉพาะการสร้างทีมขายนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีเลยผมก็เลยจะพูดถึงเรื่อง framework นะครับ framework มันก็เหมือนเรื่องของระบบเนี่ยแหละนะภาษาชาวบ้านก็คือรูปแบบหรือว่า format นะครับที่เอามาใช้กับตัวนักขายนะซึ่งจะยกมาจากบริษัทใน Fortune ห้าร้อย เป็นหลักนะครับ ผมเคยทำงานบริษัท Dell เนาะซึ่ง Dell อยู่ในหนึ่งใน Fortune ห้าร้อย แน่นอนนะครับ มีสี่เสาหลักนะเป็นหลักการซึ่งเอาไปศึกษาต่อได้นะครับต้องยึดสี่ pillar นะเสาหลักเนี้ยให้มั่นนะครับมันจะทำให้คุณแตกต่างเลยระหว่างเป็น sales manager หรือว่า sales director ทั่วๆไปคุมทีมแบบพี่สอนน้องอย่างเงี้ยเน้นจี้เอายอดไปวันๆผลก็คือล้มเหลวนะครับซึ่งธุรกิจส่วนใหญ่อะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยก็ยังเป็นรูปแบบนี้อยู่นะถ้าไม่นับพวกมหาชนหรือว่าพวก global company นะครับดังนั้นมาใช้ให้มันถูกหลักการดีกว่าว่าไอ้เจ้าสี่เสาหลักเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกครับการจัดการหรือการบริหารทีมนะครับ เลิกมองแต่ยอดขายนะฝรั่งจะใช้คำว่า leading indicator นะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้มันเข้าใจง่ายๆกว่านี้ทำไมไม่มองยอดขายนะ global เขาจะมองว่ายอดขายคือผลลัพธ์ทั้งหมดจากการทำงานนะครับซึ่ง format ของ World Class Company เนี่ยมองไปที่ framework ด้านกิจกรรมการขายนั่นเองนะครับเขาจะดูแล้วเขาจะติดตามอย่างตอนผมอยู่เดลเนี่ย ติดตามกิจกรรมการขายหมายความว่าไง เมื่อยอดขายมันคือผลลัพธ์ใช่ไหมไอ้ก่อนจะได้เงินเนี่ยเขาจะตามดูทุกฝีก้าวเลยตั้งแต่เปิดการขายคัดลูกค้านะครับคำถามที่ใช้ถาม present นำเสนอใบเสนอราคาออกเท่าไหร่มีกิจกรรม demo ทำ proposal หรือยังเจอระดับผู้ตัดสินใจไหมอยากจะให้ดูง่ายๆก็คือโปรแกรม CRM เนี่ยแหละอันนี้ลองไปหาเล่นลองหาใช้ดูนะไม่แพงนะครับยุคนี้ CRM เนี่ยมันจะมี stage ของตัวเขาจะเรียก pipeline นะภาษาเซลล์อะคือกว่าจะได้เงินอ่ะมันจะต้องทำตาม stage เนี้ยหรือว่านักขายจะต้องทำให้ stage มันคืบหน้านะครับซึ่ง format เนี้ยแหละคือ global company แล้วนะครับถ้าเกิดคุณเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ยลองไปซื้อ CRM อย่างของ Jubilee ก็ได้นะครับ Jubilee ก็ดังเป็นภาษาไทยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันผมว่ามันโอเคนะครับมันก็จะเห็น format ของ global นะซึ่งกลยุทธ์ของการ leading indicator เนี่ย indicator เราเห็นแล้วใช่ไหมมาจากกิจกรรมการขาย ตัวของผู้จัดการต้องไปโฟกัสกิจกรรมของนักขายแต่ละคนครับว่า เค พี ไอ มันถึงไหมนั่นเองนะครับอย่างเช่นสัปดาห์นี้เนี่ยเข้าพบลูกค้ากี่รายเนี่ยกำหนดเลยนะครับใบเสนอราคาต้องออกกี่ใบนะครับ pipeline ที่เกิดขึ้นต้องติดตามให้ปิดภายในกี่วันหรือกี่เดือนก็ว่าไปนะครับเพราะว่าถ้า pipeline หรือกิจกรรมมันไม่มีอ่ะเอาตรงๆนะกิจกรรมน้อยอ่ะยอดขายของเดือนหน้ามันจะตกเลยแหละนะดังนั้นสิ่งที่จะได้ ของเดือนหน้าก็คือความขยันของเดือนนี้นี่แหละครับ เราก็จะ set เค พี ไอ ตามกิจกรรมการขายนั่นเองนะครับ หรือให้แก้สาเหตุเนี่ยถ้ายอดไม่มาให้ไปแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่ไปบ่นตอนผลลัพธ์มันเกิดนะครับ แก้ที่ตรงไหน ส่วนใหญ่เซลล์ที่ยอดขายตกเนี่ยมันจะไล่ตั้งแต่ stage แรกๆอ่ะ เช่นเข้าพบลูกค้าไม่เยอะอ่ะแน่นอนโอกาสเจอใบเสนอราคาออกมามันก็น้อย โอกาสทำ pipeline ก็น้อย หรือใบเสนอราคาเยอะนะ แต่ปิดไม่ได้เท่าไหร่ แสดงว่าตามงานไม่ดีนะครับ มันจะรู้ที่มาที่ไปนะตามขั้นตอนได้นะครับ อันเนี้ยจะแก้ไปตามต้นเหตุนะ อันเนี้ย leading indicator นะครับ ให้จัดการจากกิจกรรมการขายนะครับ format ที่สองครับ pillar ที่ สอง ก็คือ Sales Playbook นะครับ Playbook ภาษาชาวบ้านก็คือคู่มือการขายประจำบริษัทเลยนะครับ ต้องสร้างคู่มือมาให้ครบถ้วน ใครๆก็ทำตามได้นั่นเองนะครับ องค์กรระดับโลกเขาจะไม่มองเรื่องพรสวรรค์เลยครับ เขาไม่ได้มองเรื่องศิลปะเฉพาะตัวมี soft skill อะไรขนาดนั้นนะ ที่มันเลียนแบบกันยากอะ่ะ หรือว่าอารมณ์ขันแบบเนี้ย หรือหน้าตาอย่างเงี้ย มันเลียนแบบกันยาก มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ที่ทำซ้ำได้นะครับ ปรัชญา global เลย World Class Format ว่าไงนะครับ Format เขาต้องบอกว่าคุณต้องไปสร้าง Sales Playbook นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เซลล์ขายได้ ตั้งแต่ Product นะครับ ตัวสินค้าคู่แข่งตลาดลูกค้าตรงสเปคอย่างเงี้ยคำถามที่ควรถามลูกค้าที่ใช่นะครับ การคัดกรองลูกค้า การตีโจทย์ลูกค้า การทำ proposal การนำเสนอ การคุยเรื่อง business case ต่างๆ นานานะครับ ไปจนถึงข้อโต้แย้งอย่างเงี้ย unique selling point อะอะไรอีกอะเรื่องการทำ demo อะนักขายต้องทำ demo เป็นด้วยอย่างเงี้ย มันจะต้องบอกเป็น step by step นะครับ ต้องมีการสอน ต้องมีการใช้คู่มือเนี้ย เป็นมาตรฐานที่นักขายทุกคนนะครับ ต้องทดสอบด้วยนะครับ มีข้อสอบอีกอะให้มันผ่านคะแนนผ่านเกณฑ์อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ลูกน้องเราอะเจออะไรก็ตามเจอลูกค้ารายไหนก็จะเก่งไวมาก แล้วก็ทำงานเหมือนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ global strategy เขามองก็คือว่าเราจะต้องให้นักขายเนี่ยทำตาม playbook นะครับ ไม่ว่าจะรับใครเข้ามานะ แต่ตอนคัดก็ต้องตรงสเปคนะ ก็คือถ้าเรามั่นใจว่าเนี้ยบเนี่ยผลลัพธ์นะจาก playbook ที่เราทำมาดีแล้วอะผลลัพธ์ต้อง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยมันมีtop sales อยู่คนเดียวเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไอ้ที่เหลือแม่งเป็นกากไม่ใช่ playbook จะมาทำให้ความสามารถของเซลล์เนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ อันนี้pillar ที่สองเนาะต่อด้วย pillar ที่สามครับก็คือการ performance เรื่อง coaching นั่นเองนะครับ เราจะต้องเป็นคนโค้ชนะครับ มันก็ชัดเจนแหละ pillar ที่สามผมว่าทุกคนเข้าใจ ไม่ได้ว่ามานั่งดู report ไปวันๆนะ ต่อให้อยู่ฝรั่งมีห้องแอร์สวัสดิการยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่ดูแต่ report CRM ไม่ใช่ ต้องเป็น performance coach นะครับ World Class Format ก็คือการทำ one on one meeting นะครับ ตั้งแต่ feedback ตั้งแต่ coaching นะครับ แบบมีคุณภาพ แนะนำว่าสัปดาห์ละครั้งเวลาไปออกตลาดเนี่ยสัก สามสิบ นาทีอาจจะไปด้วยกันไปเจอลูกค้าระหว่างทางคุยในรถก็ได้นะครับ คุยเรื่องงาน คุยเรื่องปัญหาอุปสรรคหน้างาน แล้วก็พัฒนาความสามารถรายบุคคลนะ ไม่ใช่บี้แต่ตัวเลขเนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ และไอตอนหน้างานเนี่ยต้องช่วยแก้ปัญหาต้องช่วยปิดการขายนะครับ อันนี้หน้าที่คุณเลยนะครับ กลยุทธ์ก็จะเรียกว่าเป็น field coaching นะก็คือไปโค้ชหน้างานนะครับ สังเกตการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ทำเขาเรียก after action review นะ เอ เอ อาร์ ในภาษาเดลเลย ก็คือหลังจบดีลเนี่ยรีวิวให้ลูกค้าทันอ่ะลูกน้องทันทีแบบ real time นะครับ ลูกน้องก็จะได้ feedback และพัฒนาตัวเองได้ไวขึ้นนะครับ สุดท้ายครับก็คือ psychological safety นะ อันนี้ก็ตรงๆเลยคือลูกน้องอยู่แล้วสบายใจนะ อุ่นใจนะครับ แล้วก็ incentive commission นะ เป็นค่าตอบแทนนะครับ ก็หมายความว่าโครงสร้างค่าตอบแทนนะครับ ความไว้วางใจต้องแฟร์นะครับ แล้วก็มีความยุติธรรมปลอดภัยนะครับ format ก็ต้องโปร่งใส การจ่ายผลประโยชน์ชัดเจน เข้าใจง่าย มีอัตราเร่งหน่อย accelerator เช่นแบบลูกน้องทำได้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คูณตัวคอมมิชชั่นเพิ่มเนี่ย มันจะได้ทำเกินเป้า แล้วก็จูงใจให้คนเก่งเนี่ยล่าไม่หยุดนะครับ อาจจะให้ค่า incentive ด้วยตามสถานการณ์นะก็ทบไปกับคอมมิชชั่นนะ ดังนั้นกลยุทธ์เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกน้องเนี่ย เอาอย่างเรื่องของ logical psychological safety นะ ก็สอนให้ลูกน้องครับรู้จักความโปร่งใสกล้าทำกล้ารับนะครับ ไม่เป็นไร เราก็จะรู้ความจริงเนาะตลาดเป็นยังไง สอนให้รู้จัก commitment นะครับ การ forecast การ commit อะไรต่างๆนะครับ อย่าให้ลูกน้องเป็นคนแบบหลอกด้วยตัวเลข หรือว่าแบบไปคีย์ข้อมูล CRM มั่วๆ forecast มั่วๆเนี่ยรับไม่ได้นะครับ แล้วก็สร้างบารมีด้วยการให้เกียรตินะ ให้รางวัลค่าตอบแทนคอมมิชชั่นอะไรที่มัน make sense นะครับ และแฟร์เนาะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้ลูกน้องเนี่ยอยู่ในการควบคุมนะครับ เราก็เหมือนกับ engineer นี่แหละที่วาง framework ไปอย่างดีแล้วนะครับ อันนี้แหละคือ สี่ เสาหลัก สี่ pillar ที่เป็นแก่นแท้ของการบริหารทีมขายนะครับ ซึ่งมันก็มาเชื่อมโยงกับ Sales Management Sales Director and Sales Strategy Master Class ของผมเองนะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปเนี่ย หรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองจากที่ดีแต่สั่งเนี่ยมาเป็นผู้นำนะครับ สร้างยอดขายร้อยล้านก็พบกับหลักสูตรนะครับ Sales Director นะครับ วันที่ สิบสี่ สิบห้า นะ อันนี้เป็นหลักสูตรที่ดังที่สุดของผมในประเทศไทยแล้วล่ะ เรื่องการบริหารการคุมทีมทักษะการขายวาง pipeline coaching อะไรทุกอย่าง playbook นะครับ มีหมดเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ช่องทางนะครับ ยังมีที่นั่งเหลืออยู่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ล้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ